สวัสดีค่ะวันนี้ เราจะนำพาทุกท่านเดินทางสู่วัดท่าล้ออำเภอเวียงจังหวัดน่านค่ะ ขณะนี้เวลา แปดจุดศูนย์หก นาฬิกา เราเริ่มเดินทางออกจากวัดบุพารามนะคะตอนนี้ก็ได้ผ่านหน้าอู่ซ่อมรถนะคะของน้องแคทนะคะหรือซินเวอร์ของเรานี่เองนะคะ และเราก็จะเลี้ยวขวาลงริมฝั่งแม่น้ำน่านนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าทางประตูหลังนะคะ เพราะเราไม่เข้าประตูหน้านะคะ เลี้ยวมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศสองข้างทางของเราโดยเฉพาะทางขวามือนะคะจะเป็นบรรยากาศของแม่น้ำน่านค่ะ แถวนี้ก็จะถึงวัดท่าล้อแล้วนะคะเหลือประมาณอีกหนึ่งกิโลเมตร นิดๆนะคะ นี่บ้านของ นายต้นนะคะกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่นะคะ และเราก็ถึงสายลมใต้แล้วค่ะ แต่ใจคนเยอะมากเลยนะคะ จุดมุ่งหมายของเราคือไปวัดท่าล้อนะคะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะทุกท่าน สิ่งที่เรารอคอยกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ วัดท่าล้อของเรา ยังไม่ปิดค่ะ แล้วเราได้เดินทางมาถึงวัดท่าล้อทางด้านประตูหลังนะคะ มีเสือด้วยค่ะทุกท่าน เสือหิวใช่ไหมคะ ถึงแล้วค่ะวัดท่าล้อ